ก็ พนักงานน่ารักนะครับ อาหารเช้า ผมเดินมาก็ได้กินน้ำส้ม ก็เขาก็ให้กินนะแต่ผมก็กินน้ำส้มแค่ขวดเดียว สดมากนะครับ อันนี้เราก็จะเดินต่อลูกค้าบอก happy มากนะครับ ลูกค้าบอก โอ้โห เป็นโรงแรมที่ดีมาก ไม่ผิดหวังที่ ที่ที่เปลี่ยนโรงแรมจากบ้านกูดอาคาเดียมาเป็นที่นี่นะครับ ไกด์ก็เลยได้รับอานิสงส์เป็นพูลวิลล่าเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าบอกให้เข้าไปดูในห้องบอกห้องสวยมากครับ เป็นสไตล์พูลวิลล่า พูลเล็กๆนะครับ เหมาะสำหรับ ฮาเลมปาร์ตี้สาวๆนะครับ สำหรับ ใครก็แล้วแต่ หรือว่าเป็น pool party หนุ่มๆก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับสาวๆแก่ๆสาวๆสวยๆ <coughs> ลูกค้าน่าจะได้ห้องนี้นะครับ เป็น พูลวิลล่าหลังสุดท้าย โอ้ สวยงามมากนะครับ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นลูกค้าคนหนึ่ง โอ้โห อันนั้นก็เป็นเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ แล้วก็เป็นบ้านกูดที่ผมมา อ๋อ ผมจะอยู่หลังเขาอีกฝั่งหนึ่งครับ โรงแรมหลังเขา บ้านกูดอาคาเดีย อันนี้คือ SEAnery นะครับ <coughs> ต้นมะพร้าวน่ารักน่ารักหาดส่วนตัวนะครับ หาดส่วนตัว ก็ หาดที่นี่ก็จะสวยกว่าหัวหินชะอำนะครับ ก็จะเดินทางมาอีกประมาณจากหัวหินมาก็จะประมาณอีกประมาณสามชั่วโมง ขับรถมาโดยประมาณนะครับ สามชั่วโมง ได้อยู่ จากชะอำมาก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่ง บางท่านก็ไม่อยากขับรถไกล แต่ว่าถ้าขับมาไกลแล้วสวยขนาดนี้แล้วก็ สะอาดขนาดนี้แล้วก็เงียบเหงาเงียบบรรยากาศดีสำเหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นครอบครัวหรือว่า เอ่อ คู่หนุ่มสาว ไพรเวท นะครับ เหมาะสำหรับไบเกอร์ทั้งหลายนะครับ เป็นระยะทางที่พอดีพอดีที่ขับมาจากกรุงเทพ ใช้เวลาขับ ไบเกอร์บางคนก็ใช้เวลาสี่ชั่วโมง ไม่น่าจะเกินห้าชั่วโมงนะครับ เหมาะมากสำหรับไบเกอร์ นี่ครับต้นมะพร้าว มี ชาวบ้านตากปลาชาวประมง เป็นอะไรที่ดีที่ดีดีมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ สำหรับการ รีวิว SEAnery นะครับ ตั้งอยู่ที่บางสะพาน ระหว่างบางสะพานใหญ่กับบางสะพานน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางจากที่นี่ประมาณแปดโมง เพื่อจะไปเขื่อนรัชประภา แวะที่วัดชยาก่อนนะครับ เป็นวัดหนึ่งที่ผมชื่นชอบ จองผ่านเว็บไซต์ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ จองผ่านแอป Agoda อะไรพวกนี้ ห้องก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ห้องที่นี่น่าจะเหมือนกันหมดนะ เท่าที่ผมเข้าใจ น่าจะเป็นพูลวิลล่าทั้งหมด นี่ครับ ก็สวยดีนะ อ่านี่ครับ ห้องลูกค้าผม กระเป๋าอยู่หน้าโรงแรมแล้ว ลูกค้าบอกให้มาดูในห้อง อ่า นี่ครับ นี่เป็นห้องของลูกค้าของผมนะครับ ที่พัก กระเป๋าแพ็คเรียบร้อย มีห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนอนข้างหลังครับ โอ้โห ก็โอเคอยู่ เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับห้องแบบนี้ ลูกค้าผมมากับลูกสาวลูกชาย พนักงานอาหารเช้า ที่นี่น่ารักมากนะครับ มีต้นมะพร้าวด้วย Hast du a Kokosnussbaum gesehen jetzt? Hast du a Kokosnussbaum gesehen? Guck mal ganz nah.
โอเคเนี่ย
Schön, ne?
Zimmer ist wunderschön, du.
Herrlich.
Poolvilla, oh.
Richtig toll.
Ja.
Schön architektonisch auch. Du hast dieses Wohnzimmer
Raum, Wohnzimmer, ja.
und dann noch mal hinten zwei. Das ist richtig gut.
Ja.
Sag, nimmst du das mit ins Auto?
Ja, ich bringe das auch zum Auto, ne? Sandwich, ja.
Ja, Dankeschön.
Okay. Die holen Gepäck ab, ne? Du brauchst nicht hochtragen. ขอบคุณนะครับ พนักงานน่ารักมากนะครับ ที่นี่ผมแนะนำเลย สำหรับ long weekend นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วิถีชีวิตชาวบ้านแถวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ชาวประมงเอ่ย มีวัดสวยๆด้วยนะเขา มีวัดสวยมากครับ วัดนี้อยู่บนเขานะ รู้สึก ผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน แต่เขามีรถรับส่งนะครับ สนามรวมก็มีนะครับ มีกล้อง พนักงานไม่ค่อยวุ่นวายนะครับที่นี่ ค่อนข้างที่จะเงียบ พนักงานที่ฟอนต์ทำงานเก่งมาก อัธยาศัยดีมากนะครับ โอ้ข้างบนนี้ก็สวยมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ SEAnery ไม่ผิดหวัง